ทีนี้บทที่14จะมีหลายข้อ อยากจะให้พี่น้องช่วยกันนะคะ ไม่ได้ให้อ่านคนเดียวเพราะมันเยอะมาก ใครจะสะดวกอ่านก่อนไหมคะ มีใครสะดวกไหมคะ เสนอชื่อเลยค่ะ
ค่ะ พี่จะอ่านให้ได้นะคะ ถึงข้อที่
ถึงข้อที่24ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
บทที่14ข้อ1ถึงข้อ24นะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราด้วยพระเจ้าขอพระองค์ทรง ประทานสติปัญญาในความเข้าใจกับเราด้วยในการอ่านพระวจนะของพระองค์ บทที่14นะคะพวกหัวหน้าปองร้ายพระเยซูนะคะ ยังอีก2 วันจะถึงเทศกาลปัสกา และเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมาจารย์ก็หาช่องที่จะจับพระองค์ด้วยอุบายฆ่าเสีย เขาพูดกันว่าในช่วงเทศกาลอย่าเพ้อทำเลยอย่าเพ้อทำเลยกลัวว่าประชาชนจะเกิดวุ่นวาย ในเวลาที่พระองค์ประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานีในเรือนของซีโมนคนโรคเรื้อนขณะเมื่อทรงเสวยพระกรยาหารอยู่มีหญิงผู้หนึ่งถือผอบน้ำมันหอมนาราดาที่มีราคาแพงมากมาเฝ้าพระองค์ แล้วเปิดผอบเทน้ำมันนั้นเทลงบนศีรษะของพระองค์ แต่มีบางคนไม่พอใจพูดกันว่าเหตุใดจึงทำให้น้ำมันนี้เสียเปล่า เพราะว่าน้ำมันนี้ถ้าขายก็จะได้เงินกว่า300เหรียญเดนาริอันซึ่งจะแจกให้คนจนก็ได้ เขาจึงว่าผู้หญิงว่า ฝ่ายพระเยซูตรัสแก่คนเหล่านั้นว่าอย่าว่าเขาเลยกวนใจเขาทำไมเขาได้ทำการดีแก่เราโดยว่าคนยากจนมีอยู่กับท่านเสมอ และท่านจะกระทำการดีแก่เราแก่เขาเมื่อไหร่ก็ทำได้แต่เราจะไม่อยู่กับท่านเสมอไป ซึ่งผู้หญิงนี้ได้กระทำก็เป็นการสุดกำลังของเขา เขามาฉโลมกายของเรา ก่อนเพื่อการศพของเรา เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าการซึ่งผู้หญิงนี้ได้กระทำก็จะเลื่องลือไปที่ระลึกถึงเขาที่ไหนๆที่ข่าวประเสริฐจะไปประกาศทั่วพิภพ ฝ่ายยูดาสอิสคาริโอตเป็นคนหนึ่งในพวกสาวก12คนได้ไปหาพวกปุโรหิตเพื่อจะชี้พระองค์ให้เขาจับ ครั้นเขาได้ยินอย่างนั้นก็ดีใจและสัญญาจะให้เงินแก่ยูดาสแล้วยูดาสจึงหาช่องทางที่จะชี้พระองค์ให้แก่เขา เมื่อวันต้นเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อถึงเวลาเขาเคยฆ่าลูกแกะสำหรับปัสกานั้นพวกสาวกมาทูลถามพระองค์ว่า จะให้ข้าพระองค์ไปจัดเตรียมปัสกาให้พระองค์เสวยที่ไหน พระองค์จึงทรงให้สาวกสองคนไป สั่งเขาว่า จงเข้าไปในกรุง แล้วจะมีชายคนหนึ่ง ทูลหม้อน้ำมาพบท่าน จงตามคนนั้นไป เขาจะเข้าไปในที่ใด ท่านจงบอกเจ้าของเรือนนั้นว่า พระอาจารย์ถามว่า ห้องที่เราจะกินปัสกากับเหล่าสาวกของเราได้นั้นอยู่ที่ไหน เจ้าของเรือนจะชี้ให้ท่านเห็นห้องใหญ่ชั้นบนที่ตกแต่งไว้แล้ว ที่นั่นแหละ จงจัดเตรียมไว้สำหรับพวกเราเถิด สาวกสองคนนั้นจึงออกเดินทางไปในกรุง และพบเหมือนพระดำรัสที่พระองค์ได้ตรัสแก่เขา แล้วได้จัดเตรียมปัสกาไว้พร้อม ครั้นถึงเวลาค่ำแล้ว พระองค์จึงเสด็จมากับสาวก12คน เมื่อกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่ พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนหนึ่งในพวกท่านจะอายัดเราไว้ คือคนหนึ่งที่นั่งรับประทานอาหารอยู่กับเรานี่แหละ ฝ่ายพวกสาวกก็พากันเป็นทุกข์ และทูลถามพระองค์ทีละคนว่า คือพระองค์เองหรือ พระองค์จึงตรัสตอบเขาว่า เป็นคนหนึ่งในสาวก12คนนี้ คือเป็นคนจิ้มในชามเดียวกันกับเรา พระบุตรมนุษย์จะเสด็จไปตามที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ว่าด้วยพระองค์นั้น แต่วิบัติแก่ผู้ที่จะอายัดบุตรมนุษย์ไว้ ถ้าคนนั้นมิได้บังเกิดมาก็จะดีกว่า ระหว่างอาหารมื้อนั้น พระเยซูทรงหยิบขนมปังมา เมื่อถวายคำสาธุการแล้ว ทรงหักส่งให้เหล่าสาวกตรัสว่า จงรับเถิดนี่เป็นกายของเรา แล้วพระองค์จึงทรงหยิบถ้วยโมทนาพระคุณและส่งให้เขา เขาก็รับไปดื่มทุกคน แล้วพระองค์ตรัสแก่เขาว่า นี่เป็นโลหิตของเรา อันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญา ซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อคนเป็นอันมาก ข้อสุดท้ายนะคะ เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า เราจะไม่ดื่มน้ำผลแห่งเถาองุ่นต่อไปอีก จนวันนั้นมาถึง คือวันที่เราจะดื่มใหม่ในแผ่นดินของพระเจ้า เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้ว เขาก็พากันออกไปยังภูเขามะกอกเทศ อาเมนค่ะ
การทรงพยากรณ์ถึงเรื่องที่เปโตรจะปฏิเสธ ข้อ 26 เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้ว <coughs> พวกเขาก็พากันไปที่ภูเขามะกอกเทศ พระเยซูตรัสกับพวกสาวกว่า พวกท่านทุกคนจะทิ้งเรา เพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราจะประหารผู้เลี้ยงแกะและแกะฝูงนั้นจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาแล้ว เราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่าน เปโตรทูลพระองค์ว่า แม้ว่าทุกคนจะทิ้งพระองค์ แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์ พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่า ในวันนี้ ในคืนนี้เองก่อนไก่ขันสองหน ท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง แต่เปโตรทูลยืนยันว่า แม้ว่าข้าพระองค์จะต้องตายกับพระองค์ ข้าพระองค์ก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลย เหล่าสาวกก็ทูลเช่นนั้นเหมือนกันทุกคน การทรงอธิษฐานในสวนเกตเสมนี ข้อ 32 แล้วพระเยซูกับเหล่าสาวกมายังที่แห่งหนึ่งชื่อเกตเสมนี พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่า จงนั่งอยู่ที่นี่ขณะที่เราจะไปอธิษฐาน พระองค์ก็พาเปโตร ยากอบ และยอห์นไปด้วย แล้วพระองค์ทรงเป็นทุกข์และหนักพระทัยอย่างยิ่ง จึงตรัสกับเหล่าสาวกว่า ใจเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงเฝ้าอยู่ที่นี่เถิด แล้วเสด็จต่อไปอีกหน่อยหนึ่ง ขับซบพระกายลงที่ดิน อธิษฐานว่าถ้าเป็นได้ขอให้ชั่วโมงนี้ผ่านพ้นไปจากพระองค์ พระองค์ทูลว่า อับบา พ่อ ทุกสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับพระองค์ ขอโปรดให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ เมื่อเสด็จกลับมาพระองค์ทอดพระเนตรเห็นพวกสาวกนอนหลับอยู่ จึงตรัสกับเปโตรว่า ซีโมนเอ๋ย ท่านยังนอนหลับหรือ จะเฝ้าอยู่สักชั่วโมงเดียวไม่ได้หรือ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกการทดลอง จิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริง แต่กายยังอ่อนกำลัง พระองค์จึงเสด็จไปอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง ตรัสถ้อยคำเหมือนครั้งก่อน เมื่อเสด็จกลับมาอีกก็ทอดพระเนตรเห็นสาวกนอนหลับอยู่ เพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้น พวกเขาไม่รู้ว่าจะทูลพระองค์อย่างไร เมื่อเสด็จกลับมาครั้งที่สาม พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านยังนอนพักเหนื่อยต่อไปอีกหรือ พอเถอะ นี่แน่ เวลาที่บุตรมนุษย์ถูกมอบไว้ในมือของคนบาปนั้นมาถึงแล้ว ลุกขึ้นไปกันเถิด คนที่ทรยศเรามาใกล้แล้ว การทรยศและการจับกุมพระเยซู 43 พระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ทันใดนั้นยูดาส ซึ่งเป็นคนหนึ่งในพวกสาวก12คนนั้น ก็มาหาพระองค์พร้อมกับฝูงชนที่ถือดาบ ถือไม้ตะบอง ซึ่งเป็นคนของพวกหัวหน้าปุโรหิต พวกธรรมจารย์ และพวกผู้ใหญ่ คนที่ทรยศพระองค์ก็ให้สัญญากับพวกเขาว่าเราจะจูบคำนับใคร ก็คือคนผู้นั้นแหละ จงจับและคุมตัวเขาไปให้แน่นหนา แล้วยูดาสก็ตรงเข้ามาหาพระองค์ทันที ทูลว่าพระอาจารย์ และจูบพระองค์ คนเหล่านั้นก็เข้าไปจับกุมพระองค์ แต่มีคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่นั่นชักดาบออกฟันหูทาสของมหาปุโรหิตขาด พระเยซูตรัสกับคนเหล่านั้นว่าพวกท่านเห็นเราเป็นโจรหรือ ถึงได้ถือดาบถือตะบองออกมาจับเรา เราอยู่กับพวกท่านทุกวันและสั่งสอนในบริเวณพระวิหาร แต่พวกท่านก็ไม่ได้จับเรา แต่ทุกอย่างจะต้องสำเร็จตามพระคัมภีร์ แล้วสาวกทั้งหมดก็ละทิ้งพระองค์ไว้และพากันหนีไป ชายหนุ่มคนที่หนีไป มีชายหนุ่มคนหนึ่งนุ่งห่มเพียงผ้าป่านผืนหนึ่งตามพระองค์ไป คนเหล่านั้นก็จับชายหนุ่มคนนั้น แต่เขาสลัดผ้าป่านผืนนั้นทิ้งแล้วเปลือยกายหนีไป เอเมนค่ะ
มีชายหนุ่มคนหนึ่งขอโทษค่ะ พระเยซูต่อหน้าสภานะคะ เขาพาพระเยซูไปหามหาปุโรหิตผู้ประจำการ และมีพวกมหาปุโรหิต พวกผู้ใหญ่และพวกธรรมาจารย์ชุมนุมพร้อมกันอยู่ที่นั่น ฝ่ายเปโตรได้ติดตามพระเยซูไปห่างๆ จนเข้าไปถึงลานบ้านของมหาปุโรหิตผู้ประจำการ นั่งผิงไฟอยู่กับพวกคนใช้ พวกมหาปุโรหิตกับบรรดาสมาชิกสภาจึงหาพยานมาเบิกปรักปรำพระเยซู เพื่อจะประหารพระองค์เสีย แต่หาหลักฐานไม่ได้ ด้วยว่ามีหลายคนเป็นพยานเท็จปรักปรำพระองค์ แต่คำของเขาแตกต่างกัน มีบางคนยืนขึ้นเบิกความเท็จปรักปรำพระองค์ว่า ข้าพเจ้าได้ยินคนนี้ว่า เราจะทำลายพระวิหารนี้ที่สร้างไว้ด้วยมือมนุษย์ และใน3 วันจะสร้างขึ้นอีกวิหารหนึ่ง ซึ่งไม่ทำด้วยมือมนุษย์เลย แต่คำพยานของคนเหล่านั้นเองก็ยังแตกต่างไม่ถูกต้องกัน มหาปุโรหิตประจำการจึงลุกขึ้นยืนท่ามกลางที่ชุมนุมถามพระเยซูว่า ท่านไม่แก้ตัวในข้อหาที่พยานเขาตั้งมานี้หรือ แต่พระองค์ทรงนิ่งอยู่มิได้ตอบประการใด ท่านมหาปุโรหิตจึงถามพระองค์อีกว่า ท่านเป็นพระคริสต์บุตรพระบุตรของพระเจ้าผู้ควรแก่การนมัสการหรือ พระเยซูทรงตอบว่า เราเป็น และท่านทั้งหลายจะได้เห็นบุตรมนุษย์นั่งข้างขวาของผู้ทรงฤทธานุภาพและเสด็จมาในเมฆแห่งฟ้าสวรรค์ ท่านมหาปุโรหิตจึงฉีกเสื้อของตนแล้วกล่าวว่า เราต้องการพยานอะไรอีกเล่า ท่านทั้งหลายได้ยินเขาพูดหมิ่นประมาทพระเจ้าแล้ว ท่านทั้งหลายคิดเห็นอย่างไร คนทั้งปวงจึงเห็นพร้อมกัน ว่าควรจะมีโทษถึงตาย บางคนก็ถ่มน้ำลายรดพระองค์ ปิดพระพักตร์พระองค์ ตีพระองค์ แล้วว่าแก่พระองค์ว่า ทำนายสิ และพวกคนใช้ก็เอามือตบพระองค์ เปโตรปฏิเสธพระเยซู ฝ่ายเปโตรเมื่อยังอยู่ที่ลานบ้านข้างล่าง มีหญิงคนหนึ่งในพวกสาวใช้ของท่านมหาปุโรหิตเดินมา เมื่อเห็นเปโตรผิงไฟอยู่ เขาเขม้นดูแล้วพูดว่า แกได้อยู่กับเยซูชาวนาซาเร็ธด้วยเหมือนกัน แต่เปโตรปฏิเสธว่า ที่เจ้าว่านั้นข้าไม่รู้เรื่องและไม่เข้าใจ เปโตรจึงออกไปที่ประตูบ้าน อีกครั้งหนึ่งสาวใช้คนนั้นได้เห็นเปโตร แล้วบอกกับคนที่ยืนอยู่ที่นั่นว่า คนนี้แหละเป็นพวกเขา แต่เปโตรก็ปฏิเสธอีก แล้วอีกสักครู่หนึ่ง คนทั้งหลายที่ยืนอยู่ที่นั่นได้ว่าแก่เปโตรว่า เจ้าเป็นคนหนึ่งในพวกนั้นแน่แล้ว ด้วยว่าเจ้าเป็นชาวกาลิลี แต่เปโตรเริ่มสบถสาบานใหญ่ว่า คนที่เจ้าว่านั้นข้าไม่รู้จัก ในทันใดนั้นไก่ก็ขันเป็นครั้งที่สอง เปโตรจึงระลึกถึงคำที่พระเยซูตรัสไว้แก่เขาว่า ก่อนไก่ขันสองหนท่านจะปฏิเสธเราสามครั้ง เมื่อเปโตรหวนคิดขึ้นได้ก็ร้องไห้ ค่ะ
อาเมนค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องน้ำ พระเจ้าอวยพระพรค่ะ
ค่ะ